เกิดเหตุการณ์ที่น่าตื่นตาตื่นใจเกิดขึ้นในเกาหลีใต้ เมื่อชาวเกาหลีจำนวนมากตกเป็นเหยื่อแก๊งหลอกลวงที่จัดหางานในกัมพูชา ซึ่งมีผลกระทบต่อชีวิตและความมั่นคงของพวกเขาการลักพาตัวและการทำร้ายที่เกิดขึ้นได้ทำให้เกิดความกลัวและความเสียหายให้กับชาวเกาหลีใต้ทำให้รัฐบาลต้องการปราบปรามและป้องกันการหลอกลวงออนไลน์ที่เป็นเหตุการณ์ที่น่าตกใจนี้ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการต่างประเทศเกาหลีใต้คิม จี-นาได้เดินทางไปยังกัมพูชาเพื่อหารือกับนายกรัฐมนตรีฮุน มาเนตเกี่ยวกับการสืบสวนและเร่งส่งตัวผู้ต้องสงสัยกลับประเทศทีมเฉพาะกิจของเกาหลีใต้ที่นำโดยคิม จี-นาได้มีการพบปะกับประธานคณะกรรมการปราบปรามการหลอกลวงออนไลน์ของกัมพูชาเพื่อร่วมมือในการสืบสวนและป้องกันการหลอกลวงออนไลน์ แต่นี่เป็นส่วนที่สำคัญที่สุดที่ควรให้ความสนใจการส่งตัวชาวเกาหลีใต้ที่ถูกควบคุมตัวไว้ในกัมพูชากลับประเทศเกาหลีใต้ซึ่งมีจำนวนมากถึง หกสิบเอ็ด รายทีมเฉพาะกิจเกาหลีใต้ต้องการหารือกับกัมพูชาถึงแผนการส่งตัวกลับไปยังเกาหลีใต้ โดยมีการพิจารณาวิธีการจัดเที่ยวบินพิเศษเพื่อส่งตัวกลับไปยังประเทศเดิม นางคิมกล่าวว่าเรากำลังเตรียมรายละเอียดวิธีการและกำลังพิจารณาวิธีการที่จะส่งตัวกลับไปยังเกาหลีใต้ ตอนนี้เราไม่มีการสรุปขั้นสุดท้ายแล้วการส่งตัวกลับประเทศของชาวเกาหลีใต้ที่ถูกควบคุมตัวในกัมพูชาเป็นสิ่งที่สำคัญและต้องรีบดำเนินการเพื่อให้พวกเขากลับมายังบ้านเกิดของตนเอง รัฐบาลเกาหลีใต้กำลังพยายามให้มีการส่งตัวกลับอย่างรวดเร็ว เพื่อนำตัวมาดำเนินคดีตามกระบวนการทางอาญาของเกาหลีใต้ซึ่งเป็นการดำเนินกฎหมายและความยุติธรรมให้กับผู้ที่ทำร้ายชาวเกาหลีใต้ปรึกษาด้านความมั่นคงระดับสูงของเกาหลีใต้ได้เปิดเผยว่ามีเป้าหมายในการนำตัวพวกเขากลับประเทศให้ได้ภายในสิ้นสัปดาห์นี้ นอกจากนี้คิมยังมีคำมั่นว่าจะประสานงานกับทางการในเวียดนามและกัมพูชาเพื่อสืบสวนคดีการเสียชีวิตของหญิงชาวเกาหลีใต้อายุ สามสิบ ปีซึ่งถูกพบศพใกล้ชายแดนระหว่างสองประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ทางการกำลังตรวจสอบความเป็นไปได้ว่าคดีนี้อาจเกี่ยวข้องกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ในกัมพูชา เหตุการณ์นี้ได้ทำให้เกิดความสงสัยและความกังวลให้กับชาวเกาหลีใต้และทำให้รัฐบาลต้องการปราบปรามและป้องกันการหลอกลวงออนไลน์อย่างรีบร้อนการส่งตัวชาวเกาหลีใต้กลับมายังบ้านเกิดของตนเองเป็นสิ่งที่สำคัญและต้องรีบดำเนินการเพื่อให้ความยุติธรรมและความมั่นคงกลับมาครอบครองชีวิตของชาวเกาหลีใต้อีกครั้ง คำถามที่เหลืออยู่คือจะมีการดำเนินกฎหมายต่อผู้ที่ทำร้ายชาวเกาหลีใต้อย่างไรและวิธีการป้องกันการหลอกลวงออนไลน์ในอนาคตจะเป็นอย่างไรความคิดเห็นของคุณอย่างไรกับการดำเนินกฎหมายและการป้องกันการหลอกลวงออนไลน์ ช่วงนี้เป็นช่วงที่สำคัญสำหรับเกาหลีใต้และความมั่นคงของชาวเกาหลีใต้